นะครับทีมแรกนะครับทีมม.4 ม.5 นะครับเลือกมาแล้วนะครับ มีอิลูเมียนะครับ มีมีน่านะครับมีเป็นจิ้งจอกนะครับมี เอมิลี่นะครับแล้วก็มีแครี่ นะครับทีมที่สองนะครับใช้ออร่านะครับ มาเป็น offlane นะครับมีแบ็คแมน เป็นตัวฟาร์มมีนาตาย่านะครับ damage จัดๆเลยนะครับมาเล่นเดินเกมกลางนะครับ มี แทงค์นะครับใช้ลัมบูนะครับแล้วก็ carry นะครับทีมที่สองน่าจะเซตจัดเต็มนะครับ มี carry นะครับเป็นลาวิวนะครับทีมที่สองทีมแรกมีลูเมียนะครับมีหน้านะครับเอมิลี่ ลิเลียน่านะครับแล้วก็ไวโอเลตนะครับทีมแรกน่าจับตามดู rank นะ rank ของทีมที่หนึ่งก่อนนะ rank เขา นะครับอีลูเมียเล่น เป็น mage ไปเลยนะครับอีลูเมียนะครับเดิน แดนกลางนะครับลักษมน นะครับลักษมนเล่นอิลูเมีย เอมิลี่เป็น
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เคลินี เป็นมีน่านะครับเป็น tank support
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
ปล่อยเกมแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันระหว่าง
ศัตรูไปด้วยกัน
นะครับทีมที่ชนะมาทั้งสองทีมนะครับได้แก่ทีม Excluding นะครับแล้วก็ทีมม.5 บวกม.6 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะวันนี้น่าจะสนุก นะเพราะว่าชนะมาทั้งคู่นะครับมาดูฟอร์มนะครับในรอบนี้ นะครับ นาตาย่านะครับ เจอกับอิลูเมียนะครับ สำหรับแดนกลาง เกมนี้ ออกอิลูเมียมานะครับไม่ต้องออกของเปิดดวงตาเปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถมองเห็นแบทแมนได้เลยนะ ครับเลนล่างนะเป็นเลนที่ใช้วัดกันจริงๆนะครับเพราะว่าเกิดสงครามบ่อยมาก นะครับกำลังดูเชิงกันอยู่นะ เดี๋ยวมาวัดกัน ที่ตัวฟาร์มนะครับ เงินก็ สูสีกันครับไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ นะครับแต่แบทแมนเหมือนจะฟาร์มได้เร็วกว่าเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ทีมที่สองนะครับทีม Excluding นะครับพยายามที่จะ มาป่วนนะครับในป่าฝั่งทีมม.5 บวกม.6 นะครับ โดนไวโอเลตทักทายไป 2-3 ดอกนะครับเพื่อ ไล่ศัตรูนะครับออกจาก ลำน้ำของตนนะครับ นะครับป้อมล่าง นะครับสนุกนะครับลำบูยกไม่โดนนะครับอีลูเฟีย ดีเลียนาเติมมานะ วันนี้นาตาย่าฉีดไม่โดนนะครับ อีลูเฟียก็ตัดชิปแดนล่าง นะครับยังไม่มีใครพลาดท่านะครับ ก็ลูกเกมยังเสมอกันอยู่นะครับ เป็นการดูเชิงนะสงสัยศึกษากลยุทธ์ของแต่ละฝั่งมาเป็นอย่างดีนะ นะครับเลนล่างนะครับยัง การปะทะกันยังไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ ดูนะครับจุดเปลี่ยนว่าใครจะโดน first blood เป็นทีมแรกนะครับ อ้าวไปแล้วครับนาตาย่าแผงฤทธิ์แล้วนะครับนาตาย่าแผงฤทธิ์ต้นเกมนะครับ แบทแมนมาแล้วแบทแมนมาแล้ว แบทแมนมาแล้วครับ โอ้ แบทแมน เรียบร้อยนะครับมีหน้าก็มีหน้านะครับ ขนาดเท้งยังละลายนะครับ ทีมม.2นะครับกดดันแบบว่า ที่ม.5 ม.6 ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมทีมนั้นแพ้กันเยอะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ มานะครับเอาคืนมาได้หนึ่งตัวนะครับ โดย ลิเลียนานะครับ แทงเขานะครับแลมบูอ้าว แบทแมนบุกอีกแล้ว อันติเดียวหายนะครับแบทแมนของม.2นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่อันตรายพอสมควร อ้าวรอบนี้ไม่อันตรายครับ อาลีดีเข้าไปในป้อมเขา นะครับ แต่ยากำลัง ต่อป้อมกลางตัวเองเกือบ เรียบร้อยนะครับ อิลูเมียมาทันนะ ก็2-3นะครับสูสีผู้พี่สูสีครับ ไม่ขาดนะครับ ออเล่าถูกเอมิลี่จัดการไปแล้วนะครับโดยเอมิลี่ ประสานความร่วมมือกับลิเลียนานะครับจิ้งจอกขาวของเรานะครับ ตอนนี้3-3แล้วนะครับ แล้วก็ เข้าไปจัดการกับ Dark Slayer ได้สำเร็จนะครับ ส่งผลให้ เงินนำอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับทีมที่1นะครับม.5 ม.6 นะครับ สงครามแย่งนกนะครับกลางลำน้ำ ยัง รักษาป้องกันไว้ได้ทั้งสองทีมนะครับตอนนี้เป็น fighter ครับ offlane เจอ offlane แล้วนะครับมีตัวช่วยแล้วนะครับสำหรับทีมที่2เข้า2ตัวซ้อนแบ็คแมน แล้วมันจะเข้ามาทำไมอีกเรื่องมันเลย โอ้โหนะครับเรียบร้อยเสร็จแบ็คแมนนะครับ แบ็คแมนก็โดนลิเลียน่ามาจากการปล่อยฟุตบอลเกมกี่ใส่คืน เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เป็นหน้าเข้ามาช่วยปิดด้วยนะครับทีมที่1นะครับพลิกมาเป็นนำต่อ5-4แล้วนะครับ ทีมที่2ไม่สนใจนะครับ เอามาก่อน ป้อมล่างแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ป้อมบนก็แตกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทีมที่1เราเล่นป้อมนะฮะ ทีมม.5 ม.6 เล่นป้อม นะครับเพราะว่าเกมฆ่ากันเป็นร้อยคิวก็วัดกันที่ป้อมนะครับป้อมแพ้แตกหมดแพ้นะครับ รูปเกมนะครับ ทีมม.5 ม.6 นะครับก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ แล้วบูแผงฤทธิ์อีกแล้ว ครับจากการแครี่นะครับ ฝั่งทางที่ม.5 ม.6 ไปได้ ของจะดันป้อมล่างต่อ มีหน้ามาทันไหมครับมีหน้ากำลังเดินทางมาจากเลนกลาง ทางมาน่าจะมาไม่ทันแล้วนะครับ ป้อมไปอีกแล้ว นะครับเลนกลาง นะครับเป็นเลนสำคัญนะครับ ถือว่าเลนกลางจะแตกไม่ได้นะครับถ้าเลนกลางแตกแล้วก็มีโอกาสแพ้สูงนะครับ อาจจะยากนะครับม.2 นะม.2 วันนี้มาดีนะครับ เกมไม่ค่อยขาดนะครับ อะไร นะครับ ไปแล้วครับโดนลาวิว มีหน้าครับมีหน้าโดนลาวิว ลาวิวพริ้วเหลือเกินนะครับ ลาวิวของพี่มของน้องๆม.2นะครับ Excluding นะครับ ลาวิวเล่นดีนะครับดันกลางมาอย่างต่อเนื่องโอ้โหยิงดุจจรวด นะครับม.2 แครี่คือสิกวัฒน์นะครับ สิกวัฒน์เล่น carry ได้อย่างโดดเด่นนะครับไปนี้เข้าขากันเป็นอย่างดีกับธนวัฒน์นะครับ ส่วนตัวฟาร์มก็ นพรัตน์เจนสนุกนะครับตัวเล็กของเรา แล้วก็จัดการฟาร์มได้อย่างไหลลื่นนะครับ ไม่เกรงบารมีเมื่อวานเลยนะ ตอนนี้พี่ก็เริ่มลำบากแล้วนะครับ น้องๆทวงป้อมคืนแล้ว
แล้วที่เดียวมาส่งเลยนะ
ครับตอนนี้มากองกันอยู่เลนกลางครับ ไม่รู้จะทำอะไรลาวิวด้านล่างอีกแล้ว ลาวิวด้านล่างอีกแล้วลาวิว นะครับ มาครับ พี่ใหญ่มาแล้วก็ลาวิวคอไฟ มา อ้าวยิงผิดนะครับ น่าจะต้องจูนตั้งค่าใหม่นะครับเป็นแทงเฉยเลยนะครับสำหรับไวโอเลต มาแล้วครับอิลูเมีย อ้าวลาวิว รอตายครับด้วยบารมีของพี่ แทง support ของเรานะครับม.2ยังดันอย่างต่อเนื่องครับกดดัน นะครับรอบนี้เลยทำให้ พี่นันยังดูไม่เด่นนะ
ไม่นานก็มาครับ
พี่นันเล่นลิเลียหน้าป่า นะครับเอาเมจมา ขวางป่านะครับ ที่จอกนะครับยังไม่โดดเด่นเหมือนเมื่อวานนะ อาจจะมีการเล่นเปลี่ยนเกมนะครับ แต่ต้นเกมนี้ นะครับรูปเกมเป็นของ ทีม Excluding นะครับมาแล้ว ทั้งเวปานะครับ เวปาอ้าวมีหน้าไปอีกแล้วครับอีกแล้วครับ double kill นะครับโดย สิกวัฒน์นะครับ เล่นลาวิวครับ เรียบร้อยสิกวัตไปแล้ว เพื่อนเพิ่งมาเติมครับเพื่อนมาเติมอ้าวเพื่อน แหม จัดการจิ้งจอกก่อนจิ้งจอกไม่รอด เกือบโดนนะ นาตยาฉีกไปไหนฮะฉีกไปหาศพครับซ้ำศพคนละเกมนะครับ เอา Free Fire กับ ROV มารวมกันไม่ได้นะครับไม่มีการซ้ำศพนะฮะ ป้อมล่าง ป้อมล่างเรียบร้อยแน่นอน ป้อมบนก็เรียบร้อยไปอีกป้อมนะครับ ไปแล้วดาบแดงครับดูดเลือด เข้าไปตายหรือเปล่าเรียบร้อย ของเรานะครับค่าแก่ไวโอเลต เลนกลางดันที่มาอีกแล้ว นะครับนาตยานี่เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ skill ดูดมาก นะครับดูว่า ทีม5 ม.6 จะแก้เกมอย่างไร นาตยาครับคือครับ ยิงและฉีดยิงและฉีด โดน ไปแล้วครับต้องตัด ลาวิวก่อนนะครับ ตัวลาวิวมาดีเหลือเกิน คิดบนนะครับดันลึกไปถึงฝั่งทาง Excluding แล้วนะครับ นะครับเลนกลางก็กำลังไฟกัน นะครับอิลูเมียนะครับเปิดแมปไปหนึ่งที่ ลูกนี้ลิเลียน่านะครับเลนเกมจริงๆด้วยนะครับ ก็สอยนาตยานะครับ เกือบหมดหลอดนะครับ นะถ้า ทีมม.2 อยากแก้เกมนิดนึงนะก็ ลองใช้ ทรอยดูสักตัวละหนึ่งชิ้นนะครับเป็นสร้อยสีทองนะป้องกันเวทของลิเลียนา ของอิลูเมียนะครับกับลิเลียนานะครับเขามีเมจ2ตัวนะครับต้องการเมจบ้าง นะครับเลนกลางครับเลนกลาง แบทแมนอ้อมมาแล้ว แบทแมนอ้อมมาแล้วเจอไหมเจอไวโอด้วยแบทแมนหายตัวมาแล้วว้ามานะครับดวงตากระพริบกระพริบกระพริบ ยังไม่กล้าล้วงนะครับเลนเดิมที่ว่าเสียชีวิตไป อ้าว สวยแฮร์รี่ แฮร์รี่น่ากลัวครับแฮร์รี่น่ากลัว แฮร์รี่น่ากลัวจริงๆครับ สิกวัต นะครับยิงไปเรื่อยๆครับจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับไปเรื่อยๆนะฮะ ป้อมกลางอีกหนึ่งตัวเป็นไง อันนั้นฉีกอะไรฮะ ฉีกไปไหน ฉีกไปไหนฮะ เจ้าตัวก็บอกไม่รู้ตื่นเต้นฉีกไว้ก่อน นะครับฉีกด้านหน้าอีกชุดแล้ว เปิดนะครับเปิดแมปไปหนึ่งที่ครับ อิลูเมีย กลับมาโดนลิเวียน่าครับ ออกการเรียบร้อยนะ แต่ดูลูกนี้ยกนะครับช่วยชีวิตเพื่อนได้2ตัว นะครับแบทแมนก็กำลังไปเวฟา ฝั่งบนนะครับ ได้ ปักฟ้าไปหนึ่งตัว นะครับกำลังเล็งๆกันที่มังกร มีใครกล้าเปิดมังกรหรือเปล่านะครับ เรียหน้านะครับดัก เรียบร้อยครับ จุ๊บจุ๊บอีกแล้วครับลาวิวจุ๊บจุ๊บอีกแล้วนะ ลาวิวอีกแล้วหมดหรือเปล่า โอ้ยไล่ที่เหลือทั้ง5ตัวเลยครับ ป้องกันน่าจะไม่เหลือครับอย่างนี้ คีบดังด้วยครับ อ้าว อ้าวนะครับ ตัวเต็งหายหรือเปล่าครับ น้องๆมาดีเหลือเกิน เรียบร้อยครับโอ้ ไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลย นะครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีม Excluding นะครับของน้องม.2 นะครับ MVP โดนเลยครับ ลัมบูนะครับ แครี่อันดับ2นะครับสิกวัฒน์นะครับลัมบูนะครับได้แก่พี่ทางของเรานะครับ เมกนะครับของทีมที่ชนะนะครับ ธีรพัฒน์สมศรีนะครับแล้วก็ตัวฟาร์มนะครับ นพรัตน์เกงขนมนะครับและ offlane นะครับธีรโชติพาพันธ์นะครับก็เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์ 22-12 ครับก็คู่นี้ถือว่าจบการแข่งขันเพียงเท่านี้ครับ